นี่ก็จะไป ลอดโลงครับหลวงปู่ก๋วยเป็นสิริมงคลครับ ไปเลย จ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้สายบุญไปไหนจ๊ะ
สายบุญวันนี้จะไปวัดตะเคียนทองค่ะ
วัดตะเคียนทองอำเภอแกลงหลวงปู่อะไรพี่ป่อ หลวงปู่กวนครับผมไป ไหว้พระไปกราบนมัสการอ่าหลวงปู่กวนนี่มรณภาพไปหลายปีแล้วนะครับแต่ว่า อ่าสรีระสังขารของท่านก็ยังไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับผมก็เลยจะไปกราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็อ่าไปลอดใต้โลงท่านนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตครับตอนนี้ก็กี่โมงแล้ว
จะบ่ายสาม
บ่ายจะบ่ายสามแล้วไม่รู้จะทันหรือเปล่าไป ขับรถมันน่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงเห็นวัดน่าจะปิดประมาณหกโมงเย็น
ปิดหกโมง เปิดแปดโมงปิด
อ่ะไปกัน เปิดเป็นโมงแปดหกโมงเย็นไปกัน
หกโมงเย็น
เนี่ยเข้าไป ใช่ครับ เราไปเลยครับครับไปที่ทองถึงแล้วเลย เข้าไปนิดนึงถ่ายบน อ่าที่จอดเลยเลยไปไหน แล้ว เดี๋ยวไปโบสถ์ก่อนนะแล้วค่อยไป ลอดพระศิลาสังขารของหลวงปู่กวนกัน ไปโบสถ์กันก่อน ไปโบสถ์แล้วปะ ลองดูเข้าไปในโบสถ์สิว่าเข้าไปไหว้พระในโบสถ์ได้ไหมลองขึ้นไปดูสิ ถ้าไม่ได้ก็เดินรอบโบสถ์สัก สามรอบค่อยไปกัน อ่าถือ อีกไปดูอีกด้านหนึ่ง โบสถ์ปิดครับมาไม่ทันมาช้าไปไม่เป็นไรไหว้ข้างนอกก็ได้ครับ โชคดีพระคุณเจ้าท่านมาเปิดประตูโบสถ์ให้เข้าไปไหว้พระข้างในครับ ภายในโบสถ์ครับ ภายในโบสถ์ สาธุ ภายในโบสถ์ ไหว้พระนั่งสมาธิถวายหลวงปู่ก๋วยเสร็จแล้วที่นี่ก็ ปิดทองครับปิดทองพระ ก็ให้ปิด สององค์นะฮะ องค์นี้กับองค์นั้นนะครับผม สาธุโบสถ์ครับผม มีอุโมงค์ดอกไม้ ก็นี่จุดไปกราบ สรีระของหลวงปู่ก๋วยครับ ครับ รับดอกไม้ตามกำลังศรัทธา เดี๋ยวพ่อใส่ให้รับเลย เอาดอกไม้เลยเดี๋ยวใส่ให้ โอเค ครับรับดอกไม้ครับเตรียมไหว้พระนะครับ ส่วนสรีระหลวงปู่ก๋วยก็อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้กัน ถ่ายบรรยากาศภายใน กุฏิของหลวงพ่อมาให้ชมกันก่อนครับ ไหว้พระกันก่อนนะครับ ไหว้พระกันก่อน ปิดทอง หลวงปู่ก๋วย นี่ก็จะไป ลอดโลงครับหลวงปู่ก๋วยเป็นสิริมงคลครับ ไปเลย เรียบร้อยเสร็จภารกิจวันนี้พิธีวันนี้เรามา ปิดทองหลวงพ่อทองที่โบสถ์นะครับผม ปิดทองหลวงพ่อทองที่โบสถ์เสร็จแล้วมากราบสรีระสังขารของหลวงปู่กวนครับผมแล้วก็ได้ลอดโลงท่านสามรอบเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้มาบอกบุญใครสนใจนะครับก็มาได้ที่ วัดตะเคียนทอง
อย่ามาช่วงเสาร์อาทิตย์
<laughs> ตำบลแกลงเสาร์อาทิตย์คนเยอะเมื่อกี้คุยกับ
เสาร์
อ่าแม่ชีแล้วบอกคนเยอะมาก อันนี้เรามาก็โชคดีเพิ่งคนเพิ่งซาไปเมื่อกี้
คนมา
นะครับ
เยอะทั้งวัน
คนมาเยอะทั้งวัน
เออมาช่วงบ่ายๆเงี้ยจะดี
อืม ครับผม
ช่วงบ่ายๆคนจะน้อยหน่อย
ครับผมครับผม
คนจะทยอยมา
อ่า อาจจะมียังมายังมาอีกกันเรื่อยๆ <laughs> ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้สายบุญนะครับผม อ่าปิดทองหลวงพ่อทองนะครับ ผมที่โบสถ์แล้วก็กราบสรีระของหลวงปู่ก๋วนนะครับ แล้วก็ลอดโลงของหลวงปู่ก๋วนที่วัดตะเคียนทองอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับทำบุญเผื่อกับทุกๆท่านนะครับ อนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะครับสำหรับนี้ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ สาธุสาธุสาธุ